สำหรับในตอนนี้นะครับ เราจะพาคนที่ใช้ Google Plus นะครับ สร้างเพจกัน ซึ่งเพจนั้นก็จะคล้ายๆกับเพจของ Facebook นั่นเอง เรามาเริ่มต้นที่การคลิกไปที่ More จากนั้นให้เราคลิกที่เพจ จากนั้นให้เราคลิกที่ Create New Page ส่วนใหญ่แล้วเพจจะเป็นการประชาสัมพันธ์องค์กรต่างๆ ในที่นี้เขาก็จะให้เราเลือกประเภทของเรา ซึ่งณตอนนี้ผมขอใช้คำว่า Product and Brand นะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เราทำการเลือก Category ให้เราทำการเลือกประเภทของสินค้าหรือแบรนด์ที่เราต้องการจะประชาสัมพันธ์ ซึ่งในที่นี้ผมขอเลือกเป็น Education เมื่อเลือกประเภทของเพจที่เราจะทำการสื่อสารนะครับ จากนั้นให้เราทำการคลิกปุ่ม Next จากนั้น Google Plus ก็จะให้เราเลือกชื่อของเพจที่เราต้องการจะตั้ง จากนั้นให้เราทำการกรอกเว็บไซต์ที่เรามีอยู่ จากนั้นเป็นหัวข้อของการจำกัดอายุของผู้ที่เข้าชม ในที่นี้ขอเลือกหัวข้อแรกซึ่งใครๆก็เข้ามาได้ ให้ทำการคลิกที่หัวข้อ I agree และจากนั้นคลิกปุ่ม Continue ขั้นตอนต่อมาเราจะทำการใส่รูปภาพที่เป็น cover page ทำการคลิกที่ปุ่ม Add your cover photo จากนั้นจะเกิดหน้าต่าง pop up เขาก็จะมีรูปตัวอย่างให้เราเลือก หรือเราต้องการที่จะอัปโหลดรูปของเราเอง ถ้าหากเราต้องการอัปโหลดเองให้เราคลิกที่อัปโหลด เราสามารถลากรูปมาวางไว้ที่จุดไข่ปลา หรือจะทำการคลิกที่ปุ่ม select photo จากนั้นให้เราทำการคลิกเลือกรูปที่เราได้เตรียมไว้ หลังจากที่เลือกแล้วให้เราคลิกที่ปุ่ม Open ตอนนี้รูปของเรากำลังถูกอัปโหลดขึ้นไป ขั้นตอนต่อมาเราสามารถที่จะ add โลโก้เข้าไปได้ด้วย ให้เราทำการคลิกที่ปุ่ม add logo ทำการคลิกปุ่มเพื่อทำการเลือกรูปภาพจากคอมพิวเตอร์ของเรา สมมติว่าอันนี้เป็นโลโก้ของเรานะครับ เมื่อทำการเลือกรูปภาพแล้วจากนั้นคลิกปุ่ม Open เราสามารถขยับเลือกองค์ประกอบของภาพได้ตามความเหมาะสม จากนั้นให้เราคลิกปุ่ม Set as Profile Photo เมื่อเลือกรูปทำเพจทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการใส่รายละเอียดต่างๆของเพจ ทำการใส่ข้อมูลอีเมลเพื่อที่จะใช้ในการติดต่อ จากนั้นให้เลื่อนหน้าจอลงมา รอจนกระทั่งพบปุ่ม Finish จากนั้นให้เราทำการคลิกลงไป เมื่อเราได้เพจแล้วตอนนี้ เราก็จะสามารถที่จะโพสต์ข้อความออกไปได้แล้ว ลองเขียนข้อความลงไปนะครับ เลือกกลุ่มเป้าหมายจากนั้นคลิกปุ่มแชร์ และทั้งหมดนี้ก็คือการสร้างเพจบน Google Plus พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ